สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปิดเทอมแล้ว ก็จะพอมีเวลา นะครับทำคลิปวิดีโอมากขึ้นหน่อย โดยเฉพาะตอนนี้ AI มาแทบจะทุกวันทุกนาทีทุกชั่วโมงเลยนะครับ มีแปลกๆแบบใหม่มาให้เรื่อย สำหรับชาว FC ครูวัยเก๋า ผมก็ยินดีที่จะจัดให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันนะครับ วันนี้เราจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหน้า นะทุกทีนั้นเราทำแบบ Face Swap ก็คือเปลี่ยนหน้าภาพนิ่ง ใช่ไหมครับนั้นเรา อาจจะใช้ Face Swap ใช้ Remaker อะไรแล้วแต่ครับ แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนหน้าวิดีโอกัน เราก็จะต้องมี ไฟล์วิดีโอของเรานะครับ
Hello, thank you for watching the YouTube channel Kruai Cow.
เรามี ไฟล์ วิดีโอของเรานะครับ
We are ready to continue.
แล้วเราก็จะมีรูปภาพหนึ่งรูปที่เราจะมาแทน เราเอารูปนี้ใช้ AI ทำนะครับ ไม่กล้าเอารูปคนอื่นมา ลองดูนะครับ ก่อนอื่นเราเข้า Google นะครับ search หาคำว่า Vidwud Vidwud นะครับ ที่จริงมีหลายอันนะ มีหลาย แอป มีหลาย AI หลายตัวมากนะครับ ที่ใช้ทำนี้ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิก Start Image Text to Video ก็จะมาสู่หน้านี้ มี Image to Video Text to Video แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาให้เนี่ย Video Photo Face Swap นะครับ มีหลายตัวที่ทำได้เนาะวันนี้เอาตัวนี้ก่อนนะครับ คลิกวิดีโอ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ Free Face Swap ส่วนตัวนี้นะครับ Upload Photo เนาะ Upload Photo Upload Image เดี๋ยวดูตัวนี้นี่ Video Face Swap ตัวนี้ อันนี้เปลี่ยนภาพนิ่งเนาะ อันนี้เรา Video Face Swap ตัวนี้ Upload วิดีโอที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้ว ตัวนี้วิดีโอใช่ไหมครับ ได้แล้วเนาะ แล้วก็เราก็จะเอารูปภาพมานะครับ อัปโหลดรูปภาพ ก็คือรูปนี้ Open เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นไง สามารถพอเราเลือกแล้วเราสามารถเปลี่ยนได้เนาะ Change Photo ได้นะครับเอาคลิกที่ Start Face New เราไม่ต้อง Login ล็อกอะไรเลยนะครับ แต่น่าจะทำได้วันละครั้งเดียว นะครับวันละครั้งนะครับ โดยที่ไม่ต้อง Login ไม่ต้องสมัครอะไรเลยนะครับ ฟรีด้วยนะครับ แต่น่าจะทำได้วันละครั้งเดียวนะครับ วันนี้เราตัว Vidwud ตัวนี้ก่อนนะครับเราเดี๋ยววันต่อไปอาจจะมีตัวอื่นมาให้นะครับ ติดตามกันนะครับครูวัยเก๋า กำลัง generating นะครับ รอสักครู่จนกว่าจะครบ 100% เดี๋ยวดูว่าหน้าจะเปลี่ยนยังไง ที่จริงหน้าเดิมก็หล่ออยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนี่เรียนรู้กันนะครับ ตอนนี้ได้ 55% แล้วแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่นาน นะครับแป๊บเดียวมา 82% แล้วนะครับ ไม่ถึง 2 นาทีนะครับ ก็ได้เดี๋ยวดูว่าจะมาเปลี่ยนออกมาแล้วได้ในลักษณะไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง play ดูนะครับ
Hello, thank you for watching the YouTube channel ครูไวขาว
เปลี่ยนหน้าเห็นไหม
We are ready to continue exchanging and learning together.
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
您好，感谢您收看外高老师的YouTube
ใครจะเอารูปดาราอะไรก็มาใส่ก็ได้นะครับ แต่อย่าไปเผยแพร่ครับ เห็นไหมอันนี้ก็มีตัวอย่างให้นะครับ มีตัวอย่างให้เยอะแยะเลยว่าจะเอารูปคนไหนก็ได้นะครับ รูปดาราคนไหนมาใส่ก็ได้เนาะ เราเลือกรูปดาราเนาะอันนี้เป็นเพลงแล้วเอารูปเราใส่เงี้ยนะครับ ลองดูเป็นไงครับง่ายไหมครับ นะง่ายๆสไตล์ครูเก่านะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วอย่าลืมคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับปึ๊บเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ Successful โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูซิ ที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
Hello, thank you for watching the YouTube channel ครูไวขาว
เปลี่ยนหน้าเลย
We are ready to continue exchanging and learning together. 您好，感谢您收看外高老师的 YouTube 频。
โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วไม่ต้อง log out ไม่ต้อง login อะไรเลยนะครับ เป็นไงครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับ สวัสดีครับ